โรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ใน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ 130 หมู่ 10 ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีการจัดการเรียนการสอน 2 ระดับ คือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด 39 ห้องเรียน โดยแบ่งเป็นห้องเรียนหลักสูตร MEP Mini English Program จำนวน 14 ห้องเรียน และห้องเรียนหลักสูตรปกติ จำนวน 25 ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งหมดในปีการศึกษา 2563 จำนวน 1,309 คน มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 88 คน สีประจำโรงเรียนคือ สีชมพู สีดำ ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นประดู่แดง ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญโรงเรียน ศึกษาดี มีวินัย ห่างไกลยาเสพติด ร่วมจิตพัฒนา อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้งาม ทักทายกัน เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนวิถีพุทธ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ใน โรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ใน มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนตามแนววิถีพุทธ ให้มีระเบียบวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูสถาบัน ก้าวทันเทคโนโลยี มีความเป็นไทย ก้าวไกลสู่สากล ชุมชนศรัทธา ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ใน 1. ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา 2. จัดสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่เอื้อต่อการเรียนรู้ 3. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. ส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไปพร้อมกับการก้าวทันเทคโนโลยี 5. ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม พร้อมเป็นคนดีในสังคม เป้าประสงค์โรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ใน 1. นักเรียนทุกคนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา 2. สภาพแวดล้อมสวยงาม สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่น่าเรียน 3. นักเรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. นักเรียนรู้จักอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและก้าวทันเทคโนโลยี 5. นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ข้อมูลพื้นฐาน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งสิ้น 88 คน แบ่งออกเป็น ข้าราชการครูจำนวน 53 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 7 คน ครูต่างชาติจำนวน 10 คน ครูภูมิปัญญาท้องถิ่นจำนวน 2 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน ข้อมูลพื้นฐานด้านจำนวนนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2563 มีจำนวนทั้งสิ้น 1,305 คน แบ่งออกเป็นระดับประถมวัยจำนวน 208 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 1,097 คน ด้านการจัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบ คือ หลักสูตร Mini English Program หลักสูตรปกติ มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด 39 ห้องเรียน แบ่งออกเป็นระดับประถมวัยจำนวน 8 ห้องเรียน และระดับประถมศึกษาจำนวน 31 ห้องเรียน วัดบางพลีใหญ่ใน มีพระผู้อุปถัมภ์โรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ใน คือ พระราชเสนาบดี พระโสภณพัฒนากร เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ใน พระอารามหลวง กระบวนการดำเนินงานการจัดการเรียนรู้ด้วยวิทยาการคำนวณ coding ของโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ใน Plan ประชุมวางแผน เตรียมหลักสูตร แกนนำเข้ารับการอบรม Do จัดเตรียมแผนการจัดการเรียนการสอน สร้างสื่อนวัตกรรม coding ประชุมขยายผล PLC ภายในโรงเรียน ปฏิบัติการจัดการเรียนการสอน เช็ค ผู้อำนวยการนิเทศติดตามผลการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ coding สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 นิเทศติดตามและให้คำชี้แนะ Act ขยายผลภายในสถานศึกษา ขยายผลภายนอกสถานศึกษา พัฒนาและปรับปรุงให้เหมาะสม การวางแผน Plan โรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ใน มีการประชุมและวางแผน โดยท่านผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ใน มีการเตรียมและปรับปรุงหลักสูตร เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ coding โดยครูแกนนำเข้าร่วมอบรมการจัดการเรียนรู้ด้วยวิทยาการคำนวณตามหลักสูตร C4T การปฏิบัติ Do มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักสูตรวิทยาการคำนวณหรือ C4T คุณครูและบุคลากรมีการสร้างสื่อนวัตกรรมที่นำไปใช้สำหรับเด็กที่เน้นกระบวนการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ แบบมีเหตุผลและเป็นขั้นตอน การตรวจสอบ เช็ค ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ใน ท่านผอ.จันเพ็ญ ลาภมากผล สังเกตการสอน นิเทศภายในโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 มีการนิเทศติดตามและให้คำแนะนำแก่ครูบุคลากรทางการศึกษา หลังจากการได้นำหลักสูตร C4T ไปใช้ ในการจัดการเรียนการสอนด้วยหลักสูตรวิทยาการคำนวณ C4T การดำเนินงานให้เหมาะสม Action รายงานผลและขยายผลในโรงเรียน เพื่อประเมินผลการดำเนินงานหลังการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ coding เพื่อพัฒนาและปรับปรุงให้เหมาะสม มีการขยายผลและการสร้างเครือข่ายในด้านการศึกษา ในด้านการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ coding หรือ C4T ภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ระดับปฐมวัย ภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ระดับประถมศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ coding เพื่อเน้นกระบวนการในด้านวิทยาการคำนวณสำหรับเด็กทั้งในเด็กประถมวัยและเด็กประถมศึกษา ตามหัวใจหลัก coding คือ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนรู้จักการคิดวางแผนอย่างมีระบบ มีกระบวนการคิดวิเคราะห์แยกแยะ อย่างมีขั้นตอน มีเหตุมีผล มีการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย และเกิดประโยชน์แก่ผู้เรียน และส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีการใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทันต่อสถานการณ์โลกในปัจจุบัน